สวัสดีครับ FCI Used Car วันนี้ผมได้รับตัวน้อง YARIS นะครับผม YARIS Eco Car นะครับผมจากแบรนด์โตโยต้านะครับ ลูกค้าเอามา turn Honda City เราไปนะครับ คันนี้โคตรใสโคตรดี อันนี้เพิ่งวิ่งกลับมาจากมหาชัยนะครับ เดี๋ยวให้มาดูรอบคันก่อนเลย เรายังไม่ทำอะไรนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ย้ำว่ายังไม่ทำอะไร รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นแบบนี้ครับผม สองมือในเล่มญาติกันไมล์วิ่งมาแค่160,000เอง โคตรสวยเลย เนี่ยฮะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูนะ ภายใน ดูเบาะ เนี่ย โคตรสวยเลย เห็นปะเล่มยังอยู่เลยนะ เนี่ย รถสวยมาก แกดูแลอย่างดีเลย สองมือในเล่มญาติกันดูผ้าหลังคาสิ เนี่ย สวยมากเลย เป็นรถปี 2010 นะครับผม 1.5 นะครับ 2010 เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ว่าเป็นยังไง body แบบเนียนๆ ภายในสวยๆ เบาะไม่มีขาดเลยนะ มีแค่ตำหนิเล็กๆ น้อยๆเนี่ยนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยเดิมๆ ผมยังไม่ได้เก็บงานนะ อันนี้เพิ่งเข้ามานะ ย้ำว่ายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับ เพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาก็รีวิวให้ดูก่อนเลย เนี่ย สวยๆเลย เห็นปะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราขอเวลาเก็บงานสักวันสองวันนะครับ วันสองวันแล้วก็จะมาสปาให้ชุดใหญ่เนี่ยถ่ายให้ดูแบบนี้เลย บางคนบอกว่าก่อนรถเข้ามาก่อนเก็บงานอายุคาซื้อรถแบบไหนนี่แหละครับอายุคาซื้อรถแบบนี้แหละ รถที่มันสวยๆแบบนี้เก็บงานเล็กๆน้อยๆ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง RPF1 ด้วย แล้วก็ยางปี 22 จาก Goodyear ไฟหน้าเบิกใหม่ใสๆเลยเนี่ย หางอยู่ก็นับเงินรอเลยแสนกลางๆเท่านั้น โคตรสวยคุ้มค่าแน่นอนขอบคุณครับ